สวัสดีครับ วันนี้พี่หมออยากจะขอแนะนำ LINE Official ดีๆ ที่จัดทำโดยสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี และโรงพยาบาลธัญรักษ์ หกบวกหนึ่ง กรมการแพทย์ สำหรับเรื่องราวรายละเอียดจะมีประโยชน์อย่างไรนั้น ตามไปดูกันเลยครับ
คงจะดีกว่าถ้าเรามีหมอเสมือนเป็นที่ปรึกษาใกล้ตัว เพียงสงสัยเรื่องไหนก็เข้าไปถามได้ ซึ่งสายด่วนยาเสพติด หนึ่งหนึ่งหกห้า ห่วงใยทุกท่าน เรามี LINE Official แล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับ LINE Official ห่วงใย ระบบแชทบอทตอบคำถามอัตโนมัติ ที่จะตอบได้ทุกเรื่องเพื่อประเมินตัวเองเกี่ยวกับการติดสารเสพติด และการให้คำปรึกษาทั้งสำหรับผู้ที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้ด้วยตัวเอง และสำหรับบุคคลใกล้ชิดที่อยากให้ความช่วยเหลือคนที่เรารักให้กลับมาได้อีกครั้ง ส่วนวิธีใช้ก็ง่ายมาก ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกเปิดไลน์ขึ้นมาแล้วเพิ่มเพื่อน โดยพิมพ์คำว่า at หนึ่งหนึ่งหกห้า ห่วงใยเป็นเพื่อนแบบนี้ หรือสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเป็นเพื่อนกันแล้ว เราก็สามารถใช้งานได้เลย โดยไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเพิ่มเติมอีก โดยจะมีคำถามว่า วันนี้อยากรู้เรื่องอะไร และมีเมนูขึ้นมาให้เลือกแบบนี้ อันดับแรก ผู้ใช้สารเสพติดอาจไม่แน่ใจว่าตัวเองติดหรือไม่ติด สมมุติว่าดื่มเหล้า บางคนอาจคิดว่าแค่ดื่มบ่อย แต่คงคิดว่าไม่ติดละมั้ง หรือบุหรี่ก็แค่สูบเพื่อคลายเครียด ที่จริงไม่ติดหรอก แต่จะเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอ คลิกตรงนี้ ติด ไม่ติด แล้วทำแบบประเมิน เพราะถ้าเรารู้ตัวเร็ว ก็สามารถเข้าสู่กระบวนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลด ละ เลิก ไม่ถลำลึกขึ้นเรื่อยๆได้ ก็จะเป็นการตัดวงจรยาเสพติดได้ ส่วนใครต้องการที่ปรึกษา ก็จะสามารถโทรไปยังสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกห้า ซึ่งแสดงไว้ตรงนี้ เมื่อโทรไปแล้ว ปลายสายจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำและให้กำลังใจ เพื่อให้คุณสามารถผ่านสถานการณ์เลวร้ายไปได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ LINE Official ห่วงใย ยังได้รวบรวมคำถามที่พบบ่อยเอาไว้ เพื่อเป็นแนวปฏิบัติเบื้องต้นสำหรับผู้ติดสารเสพติด เช่น เมื่อไหร่ที่ต้องเข้ารับการบำบัดรักษา การเตรียมตัวก่อนรับการบำบัด หรือสถานที่บำบัดรักษาเป็นต้น และสำหรับผู้ที่กำลังอยู่ในช่วงเลิกสารเสพติด ให้หมั่นเข้ามาที่เมนู ห่วงใยตนเอง เพื่อนำแนวทางการปฏิบัติไปใช้อย่างต่อเนื่อง ลดหรือเลี่ยงสถานการณ์ที่จะต้องกลับไปใช้ยา หรือกระบวนการปรับความคิดสู่การปฏิบัติ ซึ่ง LINE Official ห่วงใยมีแนวทางดีๆ เพื่อเป็นคำตอบให้เสมอ ความห่วงใยจากคนรอบข้างก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คนที่เรารัก รอดพ้นจากสารเสพติดได้ โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองที่เป็นห่วงบุตรหลานวัยรุ่น สามารถเข้ามาที่ห่วงใยคนใกล้ชิด ซึ่งเราก็จะเห็นวิธีสังเกตอาการผู้ใช้ยารูปแบบต่างๆ เพื่อคอยดูแลอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ และให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีต่อไปได้ วันนี้ต้องขอฝากและส่งต่อ LINE Official ห่วงใยไปยังกรุ๊ป ไลน์ เพื่อนๆของคุณ และขอฝากอีกข่าวดีก็คือ นอกจากเรื่องสารเสพติดแล้ว เพื่อนหมอของเราก็รู้ว่า เวลานี้หลายๆคนคงกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย ดังนั้น LINE Official ห่วงใย จึงได้เพิ่มเมนูการประเมินสุขภาพตนเองเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า มาเป็นอีกหนึ่งคำปรึกษาเพื่อให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ห่วงใยสมชื่อเลยใช่ไหม เพื่อนของเราคนนี้ เพื่อนคู่คิดคนนี้จะช่วยคลายความทุกข์กังวลเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ และดีกว่าการส่งต่อความรู้แบบไม่มีที่มาที่ส่งต่อๆกันไปทางไลน์ซึ่งอาจผิดพลาดได้ง่าย และอาจทำให้สถานการณ์ร้ายแย่ลงไปอีก หากในวันพรุ่งนี้คุณต้องการส่งต่อความคิดถึง หรือสวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆทางไลน์ฝากส่งต่อ LINE Official ห่วงใยให้เพื่อนๆ แทนความรักและปรารถนาดีต่อกันด้วยนะ